ครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีเข้าสู่ เลขเด็ดหนึ่งหนึ่งหกอีกแล้วครับท่าน คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางที่แบ่งปันมาอย่างเร็วทันใจด้วย ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ครับท่าน ก็ เป็นแนวทาง สิบหก กันยา ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย เราไปชมกันเลยเจ้านี่เบียวเจ้าเบียวฝากมา ตัวเดียว ฝากมาตัวเดียว ฝากมาตัวเดียวดาบนะ ฝากมาดับหนึ่งดับหนึ่ง ดับหนึ่งตัวเดียวอดีตที่แล้วก็หลุดนะดับแปดหลุด ต่อมาเลยเจ้านี้ก็เป็นแนวทาง เม็ด ฝากมาหลักร้อยเจ้าเม็ดฝากมาหลักร้อยศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าเจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าเจ็ดแปดเก้า แปดตัว ต่อมาเลยใบนี้ครับก็เป็นแนวทางสิบน้อย สองฝั่งไม่ชนนะ หกสองสี่แล้วก็ เจ็ดหนึ่งสาม หก สองสี่แล้วก็เจ็ดหนึ่งสาม ฝากมาสอง สองแถว สิบหน่วยบน ต่อมาเลยใบนี้ครับก็เป็นแนวทางรวมชุด สามตัว ซัดฝากมาศูนย์สามเก้าศูนย์สี่เจ็ด หนึ่งสามสี่หนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ด สองสองเจ็ดสองสามเจ็ดสองสี่เจ็ด สองห้าสี่หกสามสี่หกสามเก้า หกสี่สี่เก้าสองเจ็ดเก้าห้าสี่ ต่อมาเจ้านี้ พีโป้ฝากมาแนวทางดับแต้ม สิบหน่วยล่าง ฝากมาดับแต้ม เจ็ดฝากมาดับแต้มเจ็บแต้มเดียว ต่อมาใบนี้ครับ ก็เป็นแนวทาง ดับสองตัวล่าง เจ้าพีโป้ก็ฝากมาหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่ง เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งห้าสองห้าสี่ห้า หกห้าเจ็ดห้าแปดห้า หนึ่งหกสองหกสี่หกหกหกเจ็ดหกแปดหก ก็ฝากมาหลายคู่ ดับต่อมาเจ้าสัน หกเจ็ดสองสี่เจ็ดสามเก้าเจ็ดสามแปดหนึ่งหกแปดเจ็ดห้าแปดเจ็ดสาม คู่หนึ่งหกเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดห้า คู่ล่างสามสี่สามเจ็ดเจ็ดเจ็ด ต่อมาเลยเจ้านี้ก็เป็นแนวทางรวมชุดสองตัว เน้นตรงฝากมาสามสิบเอ็ดชุด และก็ชอบชุดสองเจ็ดสามสี่สามเจ็ด สามเก้าสี่สี่สี่เจ็ดห้าสี่ ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองสี่สองหกสองเก้าสามหนึ่งสามสองสามห้า คลิปหน้าจอได้ต่อมาเลยเจ้านี้ เจ้าทามเจ้าทามนครศรี ฝากมาหน่วยล่างเจ็ดแปดเก้า และก็ฝากมาคู่ล่างตรงเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ด เก้า เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ด ต่อมาเลยเจ้านี้ครับท่าน ใบนี้ก็เป็นแนวทางน้องใหม่ฝากมาห้าหกสาม แปดหกห้าหกห้าสอง หกห้าหกสามห้าเก้า ฝากมาห้าหกสามแปดหกห้าหกห้าสอง หกห้าหกสามห้าเก้า ต่อมาเจ้านี้ก็ฝากมา สามกับห้าฝากมาคู่ ห้าศูนย์ห้าสามห้าสี่สี่สอง ชอบชอบห้าสาม ก่อนนะเจ้าก่อนนะ ก็ขอบคุณอย่างแรงต่อมาเลยเจ้านี้รุ่งรุ่ง เจ้ารุ่งรุ่งก็ฝากมาเจ็ดห้าสอง ห้าหกสองหกแปดห้า ฝากมาคู่ห้าสองห้าเจ็ด แปดห้า ฝากมาหกชุด เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากสำหรับข้อมูล ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ต่อมาหลักร้อยชุน สองเจ้านี้ เจ้าวันชัยกับเจ้าเคสิบสาม ชูนที่ศูนย์สองสี่เจ็ด ศูนย์สองสี่เจ็ดชูน สี่ตัวเป็นแนวทาง ต่อมาเจ้านี้ดับล่างตัวเดียวดับล่างตัวเดียว ฝากมาดับหกตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ฝากมาดับเจ็ด แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับหกหนึ่งตัว ยังไง ก็ ขอบคุณอย่างมาก สำหรับแนวทาง ต่อมาเจ้านี้ออกโคมนะฝากมาคู่ตุ๊ดแปดห้าคู่เดียว หลักร้อยศูนย์หนึ่งสองสามเจ็ดรวมชุด ศูนย์แปดห้าหนึ่งแปดห้าสองแปดห้า สามแปดห้าเจ็ดแปดห้า ออกคมก็ฝากมา อีกบาย รวมชุดสามตัว ต่อมาใบนี้ครับเมกนะเจ้าเมกก็มีหลายใบหลายแนวทาง ใบนี้ก็เป็นแนวทางหน่วยล่างสามสูตร สามสูตรชูนนะศูนย์สองสาม ห้าหกเจ็ดเก้า ศูนย์สองสามห้าหกเจ็ดเก้า ฝากมา เจ็ดตัว มาต่อกันใบนี้ครับดับสิบหน่วยบน ดับสิบหน่วยบนฝากมาดับ สามดับสามตัวเดียว ดับตัวเดียวก็เหลือเด่นเก้าตัว ก็ขอบคุณอย่างมากสำหรับแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้ก็ฝากมา เป็นแนวทาง เด่นบน ฝากมา สองสามสี่สองสามสี่ อดีตที่แล้วห้าหกเจ็ด เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็ฝากมาสองสามสี่ ขอบคุณอย่างมาก ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือนะก็ขอบคุณอย่างแรงที่ติดตามเอ็กมินมาประจำทุกแนวทางก็ เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม อย่างแรงเลยที่ติดตามเอ็กมินมาตลอด และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางด้วยครับท่านที่ แบ่งปันแนวทาง มาโดยตลอดด้วยคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านเราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม